สวัสดีค่ะ หมอโอรีวิวหนังสือนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวหนังสือเรื่อง รหัสลับหลังคาโลกค่ะ ก็อันนี้มันเป็นนิยายนะ ก็ค่อนข้างหนาเนาะ ก็อีกแล้วหมอโอเดินไปห้องสมุดแล้วก็เห็นเนาะเขาวางเอาไว้3เล่มก็แบบ ก็โอ้โห มันคือดูแล้วเขียนด้วยชื่อภาษาอังกฤษก็มีนะ The Tibet Code Tibet Code ก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องของประเทศทิเบตเลยอะนะ แล้วก็หมอโอก็มาอ่านข้างหลังก่อน เดี๋ยวนะ เอาทีละอย่างเนาะเขาบอกว่า รหัสลับหลังคาโลก ปรากฏการรหัสลับหลังคาโลก ปรากฏขึ้นครั้งแรกในเว็บ sina.com.cn นะคะ 5 วันต่อมามียอดคลิกสูงถึง 1 ล้านครั้ง ถูกโพสต์ต่อไปยังเว็บบอร์ดสำคัญของจีนหลายร้อยแห่ง มียอดค้นใน Search Engine ไปตู้ถึง 170,000 ครั้ง ผู้อ่านจำนวนมากขนานนามว่าตำนานลับ ตำนานอันมหัศจรรย์ของทิเบต 6 วันต่อมา องค์กรสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่ภายในประเทศจีน 50 กว่าแห่ง เข้าสู่กระบวนการแข่งขันแย่งชิงลิขสิทธิ์ตีพิมพ์ในฉบับภาษาจีน 8 วันต่อมาสำนักข่าว CCTV และสื่อหนังสือพิมพ์หลายสิบแห่งรายงานข่าวเรื่องรหัสลับหลังคาโลกโด่งดังเป็นพลุแตกในเว็บบอร์ด ไม่นานหลังจากนั้นสำนักพิมพ์ชื่อดังทั่วโลกต่างรุมซื้อลิขสิทธิ์รหัสลับหลังคาโลกในภาษาต่างอะไร มันจบแค่นี้ค่ะ นับจนปัจจุบันรหัสลับหลังคาโลกมียอดพิมพ์มากกว่า 3 ล้านเล่ม สร้างปรากฏการณ์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ ก็เนี่ยหมอโอโดนตกไป <laughs> คำพูดเนี่ยตลกปะก็เลยน่าสนใจเนาะก็เลยเอามาอ่านนะอ่านจบไป2เล่มเลยนะที่หมอโอสนใจคือประวัติผู้แต่งเดี๋ยวขออ่าน เนื่องจากเล่มที่มันมีประวัติผู้แต่งหมอโอคืนไปแล้วนะคะ ผู้แต่งชื่อเหอหมาค่ะ เป็นชาวมณฑลเสฉวนโดยกำเนิดใช้ชีวิตอยู่ในทิเบต นับ10 ปี รักการผจญภัยเคยเดินทางข้ามเขอเขอซีหลี่ชั้นใน ป่าดงดิบ12ปันนาด้วยตัวคนเดียว เขามีนิสัยเก็บตัวไม่ชอบพูดคุย รักการอ่านมีความรอบรู้กว้างขวาง สนใจและศึกษาเรื่องการทหารเรื่องรถยนต์ ดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์เป็นพิเศษ รักกีฬาเอ็กซ์ตรีม รหัสลับหลังคาโลกเป็นนวนิยายเรื่องยาวที่เขียนด้วยตัวอักษรจีนมากกว่า 1,200,000 ตัว บอกเล่าเรื่องราวผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก โดยมีทิเบตและวัฒนธรรมของทิเบตเป็นฉากหลัง เนื้อหาครอบคลุมความลับของประวัติศาสตร์ทิเบตกว่าพันปี ประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาทิเบตและร่องรอยทางอารยธรรมที่โด่งดังของโลก ในปี 2008 หลังจาก รหัสลับหลังคาโลกถูกแพร่ไปทางอินเทอร์เน็ตเกิดปรากฏการณ์สำนักพิมพ์300กว่าแห่งของประเทศจีนและไต้หวันชิงกันแย่งซื้อลิขสิทธิ์เหอหม่ากลายเป็นนักเขียนทิเบตที่โด่งดังที่สุดเฉพาะค่าลิขสิทธิ์เรื่องรหัสลับหลังคาโลกภาษาฉบับภาษาจีนตัวย่อและภาษาจีนตัวเต็มผู้เขียนก็ได้รับมากกว่า1ล้านหยวนจีนนอกจากนี้ลิขสิทธิ์ภาพยนตร์และเกมก็ยังอยู่ระหว่างการแย่งชิงกันจากหลายบริษัท ขณะที่มีชื่อเสียงโด่งดังเหอหม่ายังคงเก็บ ตัวอย่างลึกลับไม่เคยปรากฏตัวในกิจกรรมสาธารณะใดๆทั้งสิ้น เจ๋งปะหมอโอว่ามันเป็นคนที่ แปลกดีเนาะคืออยู่ๆก็ อะไรอ่ะคือพอแต่งแล้วใช่ไหมก็ พอเอาลงเว็บ ก็คือน่าจะลงตูมเดียวเลยคนก็อ่านกันใหญ่เลย ผู้แปลเนี่ยคือแปลนี่มันยากมากเลยนะไอ้ขนาดเราอ่านเนี่ยเรารู้สึกว่ายากแล้วผู้แปลนี่ต้องยากสุดๆอนุรักษ์กิจไพบูลย์ทวีนักแปลภาษาจีนหัวแข็งที่เลือกแปลเฉพาะงานที่รักและงานของนักเขียนที่ถูกใจคลุกคลีอยู่กับแวดวงภาษาจนผ่านงานมาหมดแล้วทั้งงานสอนงานล่ามงานแปลจับงานทุกแนวตั้งแต่หนังสือภาพสำหรับเด็กไปจนถึงการพัฒนาตนเองวรรณกรรมเยาวชนไปจนถึงนวนิยายสะท้อนสังคมเพราะเชื่อว่าเวลามีค่าเกินกว่าจะเอาไปใช้แปลหนังสือที่ตนไม่ได้รักจริงๆจึงปฏิเสธงานเป็นว่าเล่นมีผลงานแปลทั้งสิ้นรวม50ปกรหัสลับหลังคาโลกเป็นนวนิยายคุณภาพอีกเรื่อง ที่ภูมิใจนำเสนอและยอมรับว่าหินกว่าทุกเรื่องที่เคยแปลมาปัจจุบันยังซุ่มทำงานเขียนและนำเสนอผลงานของนักเขียนไทยไปยังวรรณภพภาษาจีนมีผลงานมากมายในหลายสำนักพิมพ์ค่ะ ก็ อันนี้คือนะผู้เขียนผู้แปลค่ะ อันนี้เป็นเล่มที่3นะหมอโออ่านมา2เรื่องแล้วก็เรื่องนี้อ่านได้ครึ่งเล่มก็เดี๋ยวก็จะไม่อ่านละเพราะว่ามันยังไม่จบนะมันยังแบบว่าเพิ่งจะจบเล่ม3ดูในเนี่ย ค่ะก็ เขียนว่าจบเล่ม3แล้วก็หมอโอก็ รู้สึกออกทะเลไปนะแต่ว่าก็ตอนแรกที่อ่านเนี่ยตอนแรกรู้สึกเลยว่าไอ้เล่มหนึ่งอะนะ โอ้ร้อยหน้าแรกนี่แบบคือ เขาวางแผนอะไรได้ดีเนาะก็คือตัวเอกเนาะชื่อเจียงมู่เฉียงปาเนาะก็แบบเป็นเจ้าของบริษัทมีพร้อมทุกอย่างเลยนะแล้วก็พอไปเจอรูปถ่ายใบหนึ่งก็แบบเอ้ยอันนี้มันเป็นคือเขาทำบริษัทเกี่ยวกับขายหมาเนาะแล้วก็พอไปเจอว่าเฮ้ยหมานี่มันเป็นพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลกเลยเขาก็เลยตามหานะคะแล้วปรากฏว่ามันไปสอดคล้องกับตำนานมันไม่ใช่หมาธรรมดานะมันเป็นสุนัขสงครามอ่ะเป็นเรื่องของตำนานกิเลนอะไรเนี่ยเอาเรื่องของชนเผ่ามาเกี่ยวข้องแล้วก็การตามล่านี่ก็ตอนหลังก็ต้องมาฟอร์มทีมนะมีภารกิจให้ทำมีการฝึกอะไรซึ่งแบบมันก็สนุกนะ แล้วก็ไปผจญภัยในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็เล่มที่ สนุกก็จะ เล่ม2มั้งแต่มามันไม่ใช่ฉากประเทศจีนแล้วนะ เล่ม1จะเป็นฉากประเทศจีนที่แถวไอ้ทิเบตนะเขอเขอซีหลีที่นักเขียนเขาเดินทางเนี่ยก็คือแบบน่าจะเป็นชีวิตเขาเลยนะแล้วก็ พอเล่ม2มันจะไปที่ เอกวาดอร์โคลัมเบียอะไรประเทศเนี้ยค่ะ แล้วก็ คือมันก็แบบมันก็หมอถ้าถามหมอโอนะ ในสายคนที่ไม่ได้ชอบอ่านนิยายนะ ก็รู้สึกว่าดูหนังอะสนุกกว่าแน่เลยถ้ามีคนเอามาสร้างเป็นหนังอะเพราะว่ามันจะเหมือนฉากแบบหนังที่เราดูพวกหนังต่อสู้ เคยอ่านเรื่อง ละพินอะอะไรนะเพชรพระอุมา อันนั้นหมอโออ่านจนจบเลยนะตั้ง2ชุดน่ะก็50กว่าเล่มมันก็อ่านแหลกนะ อันนี้มันแบบเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้เป็นแฟนนวนิยายแหละนะก็เดี๋ยวว่าจะจบแค่นี้ก่อน ก็แต่ว่าอันไหนๆอ่านแล้วก็มารีวิวซะหน่อยละกันเผื่อใครอยากจะสนใจนะดูในห้องสมุดนะเขาวางไว้ล่าสุดเลยหมอโอก็เอ๊ะเฮ้ยมีเรายืมเหรอที่ไหนได้ครั้งแรกเราก็ยืมไงแล้วยังอ่านไม่ถึงเล่ม3 มายืมครั้งที่2 ตลกดีต้องมีเวลามากๆเลยนะค่ะแต่ว่าตอนนี้หมอโอมีหนังสือมารอแล้วนะจะต้องทำภารกิจต่อก็รีวิวไว้สั้นๆเท่านี้ก็ ถ้ามีเวลาก็ไว้จะอ่านต่อแล้วกันนะค่ะหมอโอสนใจไอ้คนที่เขาเขียนนะแล้วก็คนที่แปลมากกว่านะคะเล่มเดียวอันนี้230 บาทนะอินเตอร์บุ๊ก สยามอินเตอร์บุ๊กเขาเขียนอย่างนี้นะคะว่าการอ่านคือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ค่ะแต่ว่าหมอโอยืมมาก็ ประหยัดดีโอเค ค่ะอยากมาฟัง อยากมา เจอกันก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ใครอ่านแล้วบอกเล่าให้ฟังได้นะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ